อ้าว เว้ย เฮ้ย ไป
เร็วเล่น
เกมนี้เล่นสองคนได้นะครับ เอ้ย
เฮ้ยจ้า
นี่แหละ
เอ้ยเอ้ยยกขึ้นเลย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเออเออ
อ้า
เออมาดิมาดิมาเข้ามานี่ สวัสดีครับผมคือลูกวัวขาวครับโอ้ยลม ลมยังไม่พอเลยวะ ตี อืออืออือ
หนีดีกว่าหนีดีกว่า
อือ ต่อต่อ นี่แน่นี่แน่ อ้าว
Why are we still here? Just
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
อ้าว เฮ้ยหนีหนี
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเจอกันเออเออจับเออเออ
ติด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  ไม่จับไม่จับออกออกไปนี่นี่ไม่จับหนีหนี
เออ เออก็ไม่ลงกับพื้นแน่
หนีเฮียกันหนีเฮียกันหนีเฮียจะหนีหนีแล้ว
ออกไปเดี๋ยวนี้
หนีหนีอ่าหนี
เฮ้ย
โอ้ไมเคิลแจ็คสันถึงเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงไม่ยอมช่วยคนอื่น
ตูดเมื่อกี้ตูดสั่นเอามามา
อะไร
ดูนะดูดูอย่างกันนะ
อ่ะดูอยู่
ตอนจบ
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยอ่ะเฮ้ยช่วยด้วย
เอ อ ไม่ฉันไม่ช่วยแกนี่แน่ไม่จับออกออกไปออกไป
เฮ้ยช่วยด้วย ไอ้ยังดูยังดูอย่างกัน
ในตู้สั่น
ตอนนั้นก็แบบ
ไม่อะไรตูเต็มหน้าจอเลย อ่ะต่อ อีอี นี่แน่นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยเอ้ ยเอ้ยเอ้ยนี่เออ ตดใส่
อ่ะเรามาห้ามล้มกัน เดี๋ยว
ยังไงก็ล้ม
เอออ่ะคราวนี้ห้ามล้ม
เนี่ยคราวนี้ต่อยปกติห้ามห้ามเดิน
โอเค มาเลยฉันเป็นลูกวัวขาว
ฉันเป็นประเทศไทย มา
อ้อยว้า
ก็อย่าทุบหัวฉัน
ว้า ว้า
อืออือ
ว้า
อือ หัวหัว
โอ้โหคอไม่ขาดก็บุญแล้วโอเคแป๊บหนึ่ง
ไปห้องน้ำก่อน
เอ้ย เอ้ยตอนนี้น้อง เอ เอฟ เค อยู่ เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย แบบปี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  อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เราเดินได้ เราอยู่ข้างบนนี้ได้ว้าวเย้ เนี่ย เฮ้ยอย่าตกจะตก นี่นะ เอ้ย มาขึ้นแจ็คสัน ย่านี่นะนี่นะนี่นี่นี่ นี่นะนี่นะ นี่นะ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 นี่นี่ นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ฉันมาแล้
ว้าเฮ้ยเอ้ย
ว
เออแหละ
เย้
แหละ
เอาเมื่อกี้ยังกันลมกอดใช่เหรอ ลงไปอยู่นี่เออนั่นแหละ เย้
เรามาดูกันใหม่นะครับ
ลองไว้เลย อยากกันขาหักแขนหัก อยากเห็นอยากไอเนี่ยตอนตัวขาดอะ
เออมันมันหายากก็ต่อยตรงตัวอย่างดิ เออ
ตัวก้อนขาดเองเฉยทำไมวะ
ขาขาดอ่าเรามาดูกันใหม่นะครับ เออ เออเออ
เอ้าเนื้อเมื่อกี้อะไรขาด
มาดู ขา
ขาเฮียกันเหรอ
ขาก่อนโอ้ เห็นยัง เลย เฮ้ย ฮ่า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 
เรือ
ว้าวว้าว นี่แหละเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกาะเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเกาะได้ไง
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะ
ฉันคือแบ็คแพ็ค
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่ถอยหลังมาใหม่เหมือนเหมือนตอนเริ่มเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยดูว่าดูว่าดูว่า
มันตอนเริ่มเลย
เนี่ยเนี่ยมันเชื่อมต่ออื้ออื้อชึบ
เออ เขาอะไรมันเหมือนวนลูปฉันเป็น backpack เอง
อยากทุบหัวอยากอยากอยากตีเฮียกันอยากตีหัว
อือ อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ
เย้ตีตูดเฮียกัน
อ้า
เอ้าไม่ดูวิดีโอเหรอ
อ้าวลืม
ขอร้องเถอะครับ
ไม่
เย้ บังอาจ
เออ ฮึฮึฮึ
ตายกันยกก่อนมั่ง
ฮึ โอเคยกไงอะยกนี่
ก็ก็แค่กดเดินแล้วก็กดต่อยต่อย
อ้า ยกยกสิยก นี่ไงเนี่ยเอ้ยอย่าล้ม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 ยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้มไป นี่นะนี่นี่นะโอ้โอ้
เอาดิเอาดิเอ๊ะ
ยาย
เย่
ลองดูกันใหม่ครับ อือ
เอ้ยเอ้ยคราวนี้มันฮะ
โอ้โถเต็มหน้า ฉันจะกินฉันจะกินเบอร์เกอร์ไม่ฉันจะกินพิซซ่าเอ้าทำไมดูอ่อน
เล่นดีๆโอเค
ว้าวว้าว เย
เย้
้ ไป อ่ะอีกสักจานหนึ่งไง
ได้ โอ้
โอ้
โห เมื่อกี้หยัง
เออดูไม่ทัน
เฮ้ย
เออเออโอ้ยหัวหลุดหัวขาดด้วย
โอ้โห เฮ้ยหัวขาดด้วย คือ
เดือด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 
หัวขาด นะอย่างโหดอ่ะอิชอิช
เออโคตรโหด ไปต่อ
เฮ้ย
เออ โอ้โห
ตัวขาดทั้งคู่เลยไหน
โอ้ทั้งคู่เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวกอตัวขาดตอนไหน
โอ้โห
อ๋อตอนตอนลงเหรอเอาใหม่
เออ ตอนตอนที่กรผักก่อนแล้วตอนที่กรผักเฮียกันแล้วก็ ส่วนเฮียก็โดนเส้นขอบบาดตาย
อนาถ
ขนาดหัวเต็มขี้เออ เป็นขี้ระเบิดเลย เออมันเลยมันเลยนี่แน่นี่แน่ เอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กันถือตัวยันด้วยอ่ะ
เออ
คนโหด อะตายยันมั่งไอ้ยากันยกก่อน
อืม
ยกดิกดกดกดต่อยรัวๆ
อืม ไม่มันต้องชะลอมันจะได้แรงๆนี่ไงเห็นป่ะ ชะลอให้มันขึ้นอ่ะมันจะได้แรงๆ นี่ไง
อ้าวไม่นะก็จะตายแล้ว
นี่นะ ฮ่าฮ่าดูเลือดเจ้าก่อน
บ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบาย
ฉันจะอ้า
เย้
อ้า
เอ๊ดูดูดู
ฉันจะไปฆ่าแก
อิอิ อิ
อย่านี่นะว่าอืมอืม พักนี่นะ
บายบาย
อ๋อนี่ก่อนลงนี้เออ
บายบาย
บ๊ายบายว้า
โอ้โหหนึ่งสองสามสามส่วนเลย
เออ เมื่อเมื่อกี้ตัวหรือก้อนน้ำตา ไปไป มาดูดูอีกมุมหนึ่งบ้าง
อย่ากันบ๊ายบายก่อนก่อนก่อนยอมแล้วก่อนยอมแล้วเออกลับมานี่ก่อน
ก้อนน้ำตาล
เปื้อนเปื้อนเลือด
ก้อนน้ำก้อนน้ำตาลที่สามารถอ้วกเป็นน้ำแตงได้ นี่นะ นี่นะ นี่ไง
ยกซับ
เอ อ
โอ้ย
โอเคอีกตาหนึ่งแล้วไป อันเดี๋ยวเราต้องสอขอตัวแค่นี้นะครับ บาย